เอาครับครับ หัวเราะชื่นใจ โอ้โห จีโน่ไปเอา น้องจะให้หรือเปล่า เร็วๆ ไปเอาเบิ้งไปแล้ว ไม่ กวนตอนแรงเล่น บาดกับอันจีโน่ จีโน่กับ แกล้งตะน้องเตะเขาไป สวัสดีครับจีโน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่ FC นะคะ เอามาเบิงมิ่ง กับจีโน่จีโน่เล่นยังครับ
เอาลูกบอลให้มิงกิน
นี่ไง นมเม็ด เอาป้อนเลย ทีละเม็ด ครับผมกัน ออกให้มิ่งครับผมกัน เอาให้กินทีละเม็ด ครับผม ครับผม
ครับก่อน
ครับ กิโน่เอาครับผมก่อน ให้มิ่งครับผมก่อนครับผมก่อน เอาเร็วๆเอาไปให้กินแบบนี้เอาใส่ง่วงให้ใส่ง่วงให้นั่นใส่มือหน่อยละละเร็วๆ ครับครับเร็วๆน้องสิลูกเอาให้กินทีละเม็ด มือนั่นใส่มือข้างใน นั่นล่ะเอาป้อนยังสั้น ถามเขาเบิ้งอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
เอาเข้าปากก่อน
เอาให้ลูกเอาให้เอาให้เอาให้ เว้ากันหูเรื่องอยู่ตัวนี่ รู้เรื่องบ่จีโน่
ไม่ ไม่
ไม่ <laughs> เอาให้อีกครับผม
ครับผม ครับผม ครับก่อน ไม่
เอาให้ลูกเอาให้
ครับ หยิบเร็วจัง
นั่นเอาใส่ปากเอาใส่ปากใส่ง่วงอ่ะล่ะใส่ทางในทางใน นั่นแหละ ถามเขาว่าอร่อยไหม
อร่อยไหม
<laughs> บอกกันหูเรื่องบ่ บ่หู ทำไมไม่รู้
โยไม่รู้ภาษาช้าง
ต้องพูดติภาษาช้าง อร่อยไหมครับ ถามเขา มิ่งคือสิฮักจิโน่อยู่หรอวะนี่ จิโน่ฮักมิ่งบ่ อร่อยอร่อยครับอ๋อให้กินทีละเม็ด กินครั้งละเม็ดนะครับ
ไม่ถูกใจ
เห็นนอนเว้นบ่นี่เห็นนอนบ่ เห็นมิ่งนอนไหม ไม่นอน ปาดคือทนใดวะ แม่นนอนอยู่บ่ ไม่ใช่นอนอยู่เหรอ
พี่น้องไม่ได้ดู
พากันไปซื้ออะไรมา
ขนมเม็ด ไปซื้อมาม่าเผ็ด
โหคักเนาะ พอได้ไงจะเอาอะไรให้ผมอีก
ไม่มี
นู่นไปเอาบอลมา
น้องจะกิน
กินไปเลยถ้าอยากกินกินได้ไหม นี่ มิ่งนี่บอลลูกบอลกินไปเลยข้ามบักใหญ่อิ่มเลยเดี๋ยวนี้ เอาครับครับ หัวเราะชื่นใจโอ้โห
น้องมิ่งเหมือนจะเล่นบาสเป็นแล้ว
แต่เล่นบาสเป็นแล้วน้องมิ่งอ่ะ เอาน้องมิ่งเล่นอะไรเล่นบาสเอา ฉุดเลยฉุดเลยหาตะกร้ามาดิจิโน่
อันนี้
นู่นตะกร้านู่น
โยนใส่นี่โยนใส่นี่
เอาบอกเขาว่า
มิ่งโยนใส่นี่
ไปแล้วไปแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา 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 เอาใครเตะไปหนาบอกเขาบอกให้เตะถอยหลัง ว้ายเตะถอยหลังให้จังไดเอิญเอา เตะไปทางหน้า
กิน
จิโน่ไปเอาน้องจะให้หรือเปล่าเร็วๆไปเอาเบิ้งไปแล้ว
ไม่น้องไม่ให้
ไม่ เอาสูงๆลูกสูงๆไปแล้ว แตกซะนอแตกซะนอ แตกโป๊ะเลยเด็ดบักย่างดังเลยเด่นจิโน่
ระเบิดเป็นโกโก้คัน
แมนถ้าว่าระเบิดนี่แตกดังแห้งแท้ๆ <laughs> เออ มาพี่มาพี่มาพี่ เตะบอลเตะไปข้างหน้าเขาบอกให้เตะไปข้างหลังนั่น บอกให้เตะไปข้างหน้าเลย
ข้างหลัง
<laughs> ไปแล้วไปแล้วลูกบอลลูกบาสเจ้า ไม่เข้าไปนะจิโน่ทำ นั่นไปแล้วครับไปแล้วเอาเล่นเตะบอกให้เตะข้างหลัง นั่นบอกให้เตะขาหน้าไปเตะขาหลังเฉยเนาะโอ้ย พุ่น เตะได้แต่พืชเตะไปทางหน้าแล้วก็เตะทางหลัง เอาเตะไปแล่นไปเดี๋ยวจะให้กำ ให้รางวัลเด้อมิ่ง เดี๋ยวแม่จะให้รางวัล
ทำลายไม่มี
นี่มาเอาไปรางวัลให้ มาเอารางวัลเร็ว
โอ้ย
รางวัลครับรางวัลมาแล้วครับ
ได้ยินเสียงแล้วมาเลย
นอนลงนอนลง นอนลงก่อนครับนอน
นอนลง นอนลง
โอ้จิโน่จิโน่ นั่นเร็วๆ เอาใส่ง่วงใส่ยังทันล่ะลูกนั่น
หยิบเข้าปากดีๆ
เอาเข้าปากเลยเข้าปากเลยเอาอีกจิโน่เอาอีก ครั้งละเม็ดนะลูก เร็ว สี่ ห้า มาแล้วน้องไก่มาแล้ว
แกจะกินอะไร ไม่ได้ ได้
เจ็บเอา อย่าไปเจ็บ ไก่จิกจิกเร็วๆ
ไม่ได้
ตกดินเจ็บกินได้
เข้างวง2 เม็ดเลยนะ
ถ้าอยากกินนะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดได้ให้เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดได้ ถ้าบ่หิวบ่อยากแล้ว
ว้าย อุ๊ยใจหมด เครื่อง
ตกใจหมดเลย ครับ เอาครับหมดแล้วเหรอ
เหนื่อยอ่ะ
เล่นบอลจิโน่เอาเล่นบอลให้น้องเล่นบอลก่อน นั่นไปอีกแล้วจิโน่ไปอีกแล้ว
ว้ามีเด็ก
ไปแล้ว โอ้ยหาเรื่องเนาะ
ไม่เข้าไปอ่ะ
เอาได้บ่มิ่งเอาได้บ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กินเนาะกวนน้อง
ระวังแกงโสถือกเด้อถือกมิ่งถือกจิโน่เด้อ ไปแล้ว แล้วไปแล้วไปแล้วอู้ อู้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 นาน แล้วครับไปแล้วครับก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1 แชร์คือ1 กำลังใจค่ะคุณ
เตะไม่โดน
หมิ่งเพิ่นปวนตอนแรงเล่น บาดกับอันจิโน่ กับ แกล้งแต่น้องเตะเขาไปให้น้อง น้องก็บ่อยากเล่น
มาชน
ขอให้แม่ FC มีสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอจบคลิปป่วนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ